หน่อยแล้ว
ขอบคุณนะครับต่อเลยพี่ต่อเลยครับ
อ๋อครับผมนะฮะ ขอขอบคุณนะครับวันนี้นะฮะงานของป้าไหวนะครับล่าสวาย
อันนั้นป้ายข้างหลังไปเอาไปข้างหน้า
เนี่ย
ป้ายข้างหน้า
นี่ไงป้ายอยู่ข้างหลังเนี่ย
คนละล้าน คนละล้าน
ไม่เกี่ยวกับเวทีไม่เกี่ยวกับเวที
เหรอ ไม่เกี่ยวนะพี่นะ แล้วมันติดไว้ทำไมอ่ะ
อันนี้เป็นร้านเสริมสวย
อ๋อ
เหมือนโฆษณาเป็นสปอนเซอร์ไหมเนี่ยไม่มีสปอนเซอร์
นะฮะ อันนี้คืองานครบรอบ4 ปี
ครับ
เมื่อกี้พวกเราทางช่อง 7 ก็ได้นั่งคุยกันแล้วนะครับว่าจริงๆแล้วอยากจะมางานปิดเลยมากกว่านะครับผมนะฮะ
ครับ
อันนี้ครบรอบ4 ปีแล้ววันไหนปิดนะครับก็เรียนเชิญพี่เอ็กซ์ด้วยพี่เอ็กซ์เขาพร้อมที่จะมา
อ่า
ไม่เกี่ยวนี่ลูกพี่เขาจะมาตลอดไม่ใช่ปิดร้านตอนนี้รู้สึกว่าเขาจะเป็นหุ้นส่วนร้านพอมัน 45% นะครับ
อ๋อ
มึงไปใช้เขาเนี่ยมึงไปใช้ดร.เอ็กซ์เนี่ยเก็บร้านทุกวันเลยได้ข่าวเนี่ย
ร้านด้วยไง
เจ้าของร้านด้วยอ๋อ ครับผม ครับผมพี่เอ็กซ์พี่ขอบคุณครับ
จัดไปจัดไปพี่จัดไป
15 เพลงเป็นโอ้โหเป็น MP3 ดีกว่ามั้ง <laughs> นะครับก็ยังสนุกไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวจะมีนักร้อง แขกผู้เกียรติคนไหนที่อยากจะขึ้นมาร้องเพลงก็เรียนเชิญเลยนะครับไม่ให้มันเหงานะฮะ บรรยากาศยังอยู่อีก2 ชั่วโมงเต็มเลยนะครับเราเลิกกัน4 ทุ่มนะครับ
ขอบคุณพี่หมูด้วยครับผม
เอ็กมาเอ็กครับนี่
ที่มึงใช้กูคุ้มเลยเนี่ย มีไก่ย่างกูด้วย
ก๋วยเตี๋ยวใส่อะไรไปหรือเปล่าเนี่ย
โอ้โหมันก็ใส่ไอ้นี่แหละสายเขียวเหมือนกันเนี่ย
หม่อมเอ็มนี่ซุ่มนะเป็น
เอ็กพี่
ผมเอ็ก
อ๋อ อันพ่อใช่ไหม
ผมเอ็กเนี่ยน้องชายน้องชายผมเอ็กน้องชาย
หม่อมเอ็มนี่ซุ่มนะโอ้โห เจ๋งอ่ะร้องเพลงเป็นแบบตรงข้ามกับที่เล่นละคร
เอางี้
ขอบคุณครับ
เล่นละครอะไรแม่โขงอยู่
แม่โขงได้เล่นกับมันนี่แหละฮะ
เล่นกับเขา
จริงๆก็เล่นกับไอ้ดำนี่แหละครับผมนะฮะในละครแม่โขง
ให้ผมด่าแทนได้ไหมผมมีไมค์
พ่อนี่หม่อมเหยิน
ครับผม
เป็นพระอยู่นะเป็นหลวงพ่อ
ใช่เป็นพระอยู่
บวชเป็นพระอยู่จริงๆก็เชิญพ่อมาร้องด้วยนะ
มาสวดเนี่ยป่วยไม่ได้นี่ตรงนี้
คงจะประเทศให้ฟังเอางี้ดีกว่ามันจะมีช่วงพิธีการนิดหนึ่งเราอยู่บนเวที
ครับ
อ๋อ
ก่อนเดี๋ยวเรียนเชิญ พี่ซบครับมาบนเวทีนิดหนึ่งเราจะมีช่วงพิธีการที่จะ
หมอเอ็มก็อยู่กับเราด้วยนี่ถ่ายรูปด้วยกัน
มอบ อยู่บนเวทีด้วยนะครับ ทีมงานจิตโอี้จิตอาสาบนเวทีด้วย
ทีมงานเพียบเลยเวทีไม่พอ
มาด้านหน้าเวทีนะครับที่ทำบุญในครั้งนั้นของเต็งหนึ่งนะครับเชิญมาบนหน้าด้าน
เดี๋ยวบอกเพื่อน
หน้า
โจอี้หน่อยเมื่อ 2-3 วันก่อนเราได้ไป
ทั้งหมดเลยที่ไปร่วมจิตอาสาในวันนะ
ทำบุญจิตอาสามาก็จะมอบให้กับเต็งหนึ่งดอกกระโดนนะฮะ
นะครับ
เต็งหนึ่งดอกกระโดนเป็นใคร
ครับผม
เมื่อกี้เป็นทหารนะสมัยกรุงศรีอยุธยา
ฮะ
ครับผม
ขโมยเสื้อผ้าเข้ามาด้วย
มีใครบ้างเชิญมาเลยนะฮะมาด้านหน้าเวที
เชิญใช้เอเวทีมีเน็กน้อง
พี่เอฟเป็นเกียรติด้วยนะครับใช่ไหมฮะ
พี่เอสนี่พี่ชายของเรานะครับ
มาเป็นสักขีพยานด้วย
พยาน
สทเอด้วย
โตเต๋
มึงก็เก่งนะโจอี้มึงหลอกพี่อีทมาได้นะ
ท่านสสเอ พี่โอ๊
เฮ้ยสองหนุ่มนู่นได้ไงไอ้
ตบางแคด้วย ครับ
หมอเอ็มสองหนุ่มที่
ฮะไอ
ใหม่กับ
้ใหม่แกบอย
บอยเชิญ
มาบนเวทีเลย
นี่ศิลปินด้านหน้าด้วย
มาเลยครับมาเป็นภาพ
เวทีมันรับได้เยอะปะวะ
เชิญเลยครับ
ได้
มาบนเวทีเลย
ให้เป็นเช็คนะไปเบิกเราเองเพราะมันโอนไม่ได้
เดี๋ยว
ครับผมมาถ่ายรูปนี่ครับศิลปินด้วยนะ
พี่อีทเชิญหน่อยโอ้เสียงดีๆหล่อๆพี่อีทเชิญครับ
มาด้วยกันมาด้วยกันมาด้วยกัน มาด้วยกันมาด้วยกัน
คือเป็นช่วงพิธีการนะครับ
นี่ศิลปินเนี่ย
อ๋อวันนี้
ฟางโกะ
โทษนิพนธ์
ฟางโกะ
เป็นเพื่อนโจอี้นะครับ วันนี้นะครับเป็นนิมิตหมายที่ดีมากๆนะครับ ใช้เวลาว่างในการรวมกลุ่มกันนะครับไปร้องไปทำกิจกรรมตามตลาดนัดต่างๆนะครับ
ครับผม
ครับผม
เพื่อให้ได้เงินส่วนหนึ่งมานะครับ
ครับ
วันนี้นะครับโอ้โหถือว่าเป็นกุศลที่ยิ่งใหญ่มากๆนะครับนักจิตใจพี่ๆน้องๆนะ
ใช่ครับพี่อีท ถ้าพี่อีทมีเวลามีโอกาสก็มาร่วมกันได้เลยนะครับพี่
ครับ ครับ นะครับ
ด้วยความตั้งใจของเพื่อนๆนะครับจิตอาสานะครับโจอี้จิตอาสานะฮะ
ใช่ครับ
ก็เราก็จะ ร่วมสมทบทุนนะครับที่เราไปนะฮะมี พ่อแม่พี่น้องช่วยเหลือมานะครับผมในวันนี้นะฮะ
ใช่ครับ มีหลากหลายอาชีพนะครับเป็นนักธุรกิจบ้างเป็นศิลปินดารานักร้องแสดงบ้างนะครับก็มาร่วมกันนะฮะ
ครับผม ครับ
นี่คือความยิ่งใหญ่ของน้ำใจของพี่ๆน้องๆครับนำโดย
แล้วก็นำโดยป๋าวิชัยชุมพลนะครับแล้วก็พี่ซบครับอ่ะ
ครับ
กล่าวอะไรนิดหนึ่งก่อนที่จะมอบครับพี่ซบครับเดี๋ยวเอาไม้ให้พี่ซบหน่อย
ครับสำหรับวันนี้นะครับกลุ่มเพื่อนโจอี้จิตอาสาก็ได้ทำอาสาอีกแบบหนึ่งนะครับ ช่วยกันไปเปิดหมวกตามตลาด ก็มีศิลปินให้ความร่วมมืออย่างพี่หนูมิเตอร์โจอี้สายเซีย ออยธนพัฒน์แล้วก็พี่ติ๊กนะครับไปช่วยกันแล้วเราไปเปิดหมวกตามตลาด
ครับผมครับ
ทีนี้เราก็ไปเปิดมาแล้ว2ตลาด พี่ใหญ่ด้วยนะครับ
หลายๆท่าน
ทีนี้ พอมาวันนี้เนี่ยเราสนุกปีใหม่
ครับ
หลังปีใหม่ค่อยจะไปอีกทีนี้เราก็เห็นใจคนที่ลำบากเนาะก็เลยใจมอบเงินบางส่วนให้พี่เต็งหนึ่งก่อน
ครับ
เพื่อไปใช้จ่าย แล้ว เสร็จจากที่เราไปร่วมทำกันเนี่ย2 3 4 ครั้งเนี่ยค่อยมารวมอีกทีหนึ่งว่าได้ยอดเท่าไหร่
ฮะ
แล้วค่อยจะไปทำการมอบให้พี่เต็งหนึ่งอีกเป็นทางการให้ออกสื่อได้เลยตอนนั้นแต่ตอนนี้ให้ไปใช้ก่อนนะ
ครับ เป็นค่ารักษาพยาบาลก่อน
ครับ
ส่วนหนึ่งนะครับ
เพราะว่าต้องใช้กัน
ครับผม
วัน
ส่วนหนึ่งนะครับส่วนหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวจะมอบเป็นเงินก้อนใหญ่ก้อนหนึ่งนะครับให้กับ
ส่วนหนึ่ง
<laughs> โอเคครับทำพิธีมอบเลยนะครับพิธีมอบครับ ไม่ต้องบอกก็ได้ครับเดี๋ยวไปแกะเอาดูเอานะครับโอเคครับเพราะ
เดี๋ยวปีใหม่เราจะมีอีกตั้ง 2-3 งาน
เป็นกำลังใจให้นะครับเป็นกำลังใจให้นะครับ
ถึงแม้จะอาจจะไม่ได้ช่วยรักษาได้แต่อย่างน้อยก็เยียวยาได้ระยะหนึ่งนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ มีไหมมียอดไหมมียอดไหมป๋า
ครับวันนี้เราจะมอบให้จำนวนเงิน 20,000 บาทก่อนนะครับ
20,000 บาทนะครับ เป็นค่า รักษานะครับส่วนหนึ่งนะครับ
ดูแลน้องใช่ใช่น้องติดเตียง
มีอะไรจะกล่าวนิดหนึ่งนะครับกล่าวขอบคุณนิดหนึ่งครับ
ครับก็ จริงๆแล้วก็พูดไม่ออกครับเพราะว่าเพื่อนโจอี้เขาไม่ได้บอกนะครับไม่ได้บอกว่าจะไป เปิดหมวกนะฮะหรือว่าไปหาเงินช่วยเหลือผมนะครับเขาไม่ได้บอกนะครับว่ามาบอกทีหลังที่ให้มาที่นี่แล้วนะครับเพิ่งจะรู้แล้วก็ซาบซึ้งน้ำใจครับนะครับก็จะจิตอาสานะครับก็ผมก็เป็นคนหนึ่งครับที่ ก่อนหน้านี้ก็ทำงานด้วยจิตอาสาเหมือนกันนะครับโดยเฉพาะตอนนี้ทำหน้าที่ กองเชียร์ทีมชาติไทยนะครับก็ทำอะไรเพื่อชาติครับแล้วก็ไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนเหมือนกันเพราะว่าเราก็ไปด้วยเงินของเราเองนะครับแล้วก็ไปเชียร์ทีมชาติผมก็เชื่อว่าการที่เราเกิดมาครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับเราได้ทำอะไรเพื่อชาติแล้วนะครับเราเกิดมาแล้วผมคิดว่าถ้าเราลำบากหรือว่าเราเกิดวิกฤตอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะผมว่าตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้แล้วก็น่าจะมีคนมาช่วยเราอันนี้เราคิดเองครับแต่แล้ววันนี้ก็เป็นความจริงวันนี้เราก็เห็นนะครับผมเพิ่งรู้นะฮะเพิ่งรู้ก่อนหน้านี้ไม่กี่วันนี้เองเพราะว่าเพื่อนโจอี้ พี่ๆน้องๆอยู่ตรงนี้ไม่ได้บอกผมเลยผมไม่ทราบเลยว่าเขาจะไปจัดให้ นะครับผมก็ทำหน้าที่ของผมเองนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ผมได้ออกสื่อไปแล้วเมื่อ5 ปีที่แล้วว่า มีคนมาแซะผมว่าถ้าจะช่วยมึงเนี่ยจะต้องช่วยถึงเมื่อไหร่ ผมตอบไม่ได้ครับว่าผมจะช่วยว่าจะช่วยเมื่อไหร่แต่ณวันนั้นด้วยความที่เราโมโหผมก็ มีอารมณ์ขึ้นมานะครับเราก็เลยตอบไปว่าผมจะขอรับบริจาค ครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้าย วันนั้นก็มีพี่ถั่วแระเขาอยู่ด้วยแล้วก็มีสื่อหลายๆช่องนะครับเมื่อ5 ปีที่แล้วนะครับก็ คงได้เห็นข่าวกันไปแล้วนะครับถ้าย้อนกลับไปดูว่าน้องมีตังที่จมน้ำนะครับ มาวันนี้ผมก็ไม่กล้าที่จะไปขอใครให้ช่วยผม เพราะผมได้กล่าวไปแล้วว่าผมจะไม่ขอรับบริจาคนอกเสียจากเขาจะจัดมาช่วยเอง นะครับ จนวันนี้นะฮะสิ่งที่ผมได้ขอบคุณก็ต้องบอกว่า จริงๆแล้วต้องขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกท่านเลยนะครับที่อยู่ตรงนี้นะฮะขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณจริงๆครับที่ ช่วยเหลือครอบครัวเรานะครับแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนเลยนะครับที่ช่วยกันนะครับ วันนี้พวกเราก็ผมและครอบครัวก็ขอบคุณมากๆนะครับแล้วก็ผมก็จะทำหน้าที่ของ ศิลปินจิตอาสานะครับต่อไปนะฮะขอบคุณครับ
ครับก็เป็นความรู้สึกของเต็งหนึ่งนะฮะที่ระบายออกมาครับ
โอเคโจอี้นะหัวหน้า
ก็มีผู้ใหญ่คนหนึ่งนะครับที่มาช่วยเราด้วย
ครับ
ส่งไมค์ให้เลย
นี่แหละครับดร.เอกนะครับผมลูกพี่คนหนึ่งของเรานะครับพี่เชิญครับ
ครับผมก็เรียนคุณโจอี้นะครับแล้วก็ทีม พี่ๆน้องๆนะครับจิตอาสาดารานะครับบุคคลทั่วไปแล้วก็ ผู้ก่อการดีทั้งหมดนะครับที่อยู่ในหน้าที่นี้แล้วก็อยู่ทางบ้านนะครับสิ่งนี้เป็นผมคิดว่าเป็นจุดเล็กๆครับเป็นกลุ่มเล็กๆแต่ว่าทำงาน มีหัวใจที่ยิ่งใหญ่ คิดว่า เรามีพี่โจอี้น้องโจอี้เพื่อนโจอี้นะครับซึ่ง เป็นคนที่จุดประกายให้พวกเรารู้สึกสำนึก ในความเป็นมนุษย์เป็นคนที่เรามีคุณค่าเท่ากันนะแต่ต่างคน ความเป็นอยู่ระดับต่างกันก็จริงแต่ว่าเรามีจิตใจที่ยิ่งใหญ่เหมือนกันฉะนั้นเนี่ยเล็กๆน้อยๆนะครับคนละไม้คนละมือนะครับเขาบอกว่า คนเดียวอาจจะไปได้ไกลนะครับไปได้ไวนะครับแต่ว่าพวกเรารวมพลังกันอย่างนี้ นะครับ รวมพลังกันไปด้วยกัน ทำให้พวกเราทำอะไรก็สำเร็จและไปด้วยกันไปได้ไกลครับผมขอบพระคุณมากๆครับเป็นสิ่งดีๆครับที่พวกเราตระหนักไว้ได้ทำต่อเนื่องครับผมขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมากครับ จำนวนเงินอาจจะออกจะไม่มากเท่าไหร่แต่น้ำใจเรายิ่งใหญ่กว่าจำนวนเงินนะครับที่เข้ามานะครับ
ยังรอเลยเสียงอีกเหรอพี่อีทนะครับช่วยหน่อยครับพี่อีทครับ
พูดเป็นกำลังใจให้กับเต็งหนึ่งนิดหนึ่งนะครับ
ครับพี่ก็เป็นกำลังใจให้พี่เต็งหนึ่งนะครับสู้ๆนะครับเพราะว่าเห็นกำลังใจจากพี่ๆน้องๆแล้วผมว่าอะไรที่มันเราคิดว่ามันลำบากพอเราได้เห็นกำลังใจจากพี่ๆน้องๆมันเป็นแรงผลักดันให้เราสู้ต่อไปนะครับจากพวกเราทุกคนนะครับพี่สู้ๆครับ
สู้ๆ ครับผมขอบคุณพี่มากครับขอบคุณมากขอบคุณทุกคนนะครับที่มาร่วมเป็นแรงกำลังใจนะครับให้กับเต็งหนึ่งนะฮะ
จากราชบุรีนะครับ
โอ๊ตฮะ
ลำไป
ครับ
ก็ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องบอกว่า มาที่นี่นะครับอย่างเดียวเลยครับ คนที่ผมอยากมาหานะครับเขาเป็นคนที่เวลาอยู่ใกล้แล้วเรารู้สึกได้ถึงพลังงานบวก นะ ก็คือปัจจุบันนี้มันแปลกนะเราอยู่บ้านที่แคบๆแต่ บางครั้งเราอยู่ในสังคมรอบกว้างที่ใหญ่ แต่เรารู้สึกอึดอัดเพราะเราสัมผัสได้ถึงความไม่สบายใจ นะครับแต่สำหรับโจอี้นี่คือทุกครั้งที่เราเจอโจอี้ นะครับเรารู้สึกว่า เรามีความสบายใจและมีความสุขผมเคยชวนเขาไปเปิดร้านที่ราชบุรีนะ เพราะผมไม่อยากเพราะผมไม่สามารถเดินทางมาหาเขาหรือว่ามากินโรตีเขาได้นะครับก็บอกว่าวันนี้ที่มานะครับก็ มาด้วยผมเชื่อว่าทุกคนมาด้วยความรักนะครับแล้วก็ความจริงใจที่โจอี้ได้ทำสิ่งต่างๆให้ เพื่อนโจอี้ทุกคนมีความสุขนะครับแล้วก็เต็งหนึ่งนี้ไปสวนผึ้งด้วยกัน วันนั้นผม อะไรนะผมตื่นเช้า แล้วผมก็จะเดินไปเตะฟุตบอลที่ช่วยเด็กเต็งหนึ่งขับรถมาพอดีเราขึ้นรถเต็งหนึ่งอุปกรณ์ทุกอย่างเต็มเลยนะครับเราต้องบอกเต็งหนึ่งนะว่า จะเรียกว่าอะไรดีล่ะความจริงใจต่างๆที่เพื่อนๆมีให้ผมก็คนหนึ่งนะครับเป็นเราจะใช้ว่าเป็นกำลังใจไม่ได้เราใช้ว่าความหวังดี ความหวังดีที่มีให้กันตลอดความหวังดีคือ แม้จะไม่ได้ช่วยแต่นึกถึงเมื่อไหร่เราอยากให้คนที่เราหวังดีเขามีความสุขแล้วก็นะมีความสำเร็จในชีวิตวันนี้ถือว่าเป็นวันหนึ่งที่ผมได้มีโอกาสมาที่นี่ก็ขอบคุณมากๆทุกท่านที่ให้เกียรตินะขอให้ทุกท่านได้อยู่ที่นี่มีความสุขแล้วก็จากวินาทีนี้เป็นต้นไป ที่ นะให้ถือโอกาสส่งท้ายปีเก่านำสิ่งไม่ดีผ่านไปนะครับบางคนถือโอกาสปีใหม่ ตั้งสติแล้วทำอะไรที่ตั้งต้นใหม่ให้กับชีวิตขอให้ทุกวินาทีนี้จากตอนนี้เป็นต้นไปขอให้ ทุกนาทีที่เข้ามาในชีวิตของเพื่อนๆที่นี่จงเป็นวินาทีที่นำแต่ความสุขนะความสบายใจความดีและสิ่งดีเข้ามาในชีวิตเพื่อนๆทุกท่านขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณครับพี่โอ๊ต
เดี๋ยวพบกับบทเพลงสนุกสนุกจากพี่อีทสองเพลงได้ไหมฮะ
ครับ
แนวพรศักดิ์เปลี่ยนแนวบ้างพิธีการไปแล้วพี่อีทจัดให้หน่อยขอบคุณนะพี่อีท
โอเค โอ้โห